สวัสดีครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาสอนเรื่องเปลี่ยนแผ่นเกจวัดระดับน้ำมันนะครับใน 125S นะครับไม่ว่าจะบังลมไม่ว่าจะหัวเถิกนะครับเหมือนกันหมดไม่ว่าจะหัวฉีดนะโดยที่ไม่ต้องแกะเข็มออกลดความเสี่ยงเข็มหักเข็มงอใส่แล้วกลับคืนไม่ตรงหมุนไม่ได้เข็มไม่เหวี่ยงเสาเข็มลานหักนะครับเฮียจะเปลี่ยนแผ่นฟิล์มโดยที่ไม่ต้องแกะเข็มไม่ต้องแกะแผ่นไมล์ออกไปดูกันนะครับเฮียมีเทคนิคยังไงนะครับโชว์หน่อยนะฮะเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ป๊าด นี่นะครับโอเค มาแนะนำน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับตัวนี้เกรด Racing 4T นะครับผม 10W40 นะครับสำหรับเหมาะสำหรับสายซิ่งนะฮะโอเคสายใช้งานตัวนี้นะครับก็ 20W50 นะครับเหมาะสำหรับสายแบกสายบรรทุกสายวิ่งทางยาว touring trip นะครับจัดไปได้หมดทุกอย่างนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับรถออโต้สายพานนะครับน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตัวนี้เป็นเกรดสังเคราะห์หมดนะครับก็ลองเลือกใช้ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Enduro ครับผมสวัสดีครับ FC แฟน YouTube กันทั้งหลายนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาเปลี่ยนฟิล์มนะเปลี่ยนฟิล์มนะครับเวฟ125 ตัว ของบังลมนะคาบูนะไม่ว่าจะฟิล์มของ 125S หัวเถิกไม่ว่าจะฟิล์มตัวหัวฉีดไฟเลี้ยวบังลมไม่ว่าตัวคาบูเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดนะวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาวิธีแนะนำสอนทำเปลี่ยนฟิล์มกันง่ายๆนะสมมุติว่าเราแกะด้านหลังออกหมดแล้วฝาตรงนี้ค่อยๆงัดนะเดี๋ยวมันจะหักนะครับเพราะว่ารถมันหลายปี ค่อยๆง้างแบบนี้นี่ง้างนะง้างง้างแล้วเราก็งัดฝาออกมางัดฝาออกมาเอาแผ่นนี้ออกมาที่อยู่ข้างหน้านะเอาแผ่นนี้ออกมาปุ๊บเราคว่ำนี้ลง นะ เราคว่ำลงแบบนี้นะแล้วเราก็จะเอาน็อตข้างหลังเนี่ยออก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 ให้หมดนี่จะเป็นน็อตแบบนี้ เห็นนะพอเราดึงออกแล้วปุ๊บมันก็จะเหลือข้างหลังเพียวๆแบบนี้เหลือข้างหลังเพียวๆแบบนี้เราเอาคีม บิดบิดบิดตัวล็อกเกจน้ำมันออกเห็นไหมเนี่ยบิดไว้แล้วเป็นแนวทางคร่าวๆเนี่ยเห็นไหม โอเคเดี๋ยวบิดยังไม่ค่อยตรงขอตรงอีกหน่อย เป็นแบบนี้นะแล้วเราก็พลิกกลับมาระวังเพจนะ แล้วทีนี้เฮียจะไม่แกะเข็มนะบางคนเฮีย ก็แกะก็ได้ไม่แกะก็ได้แต่แค่จะแนะนำบางคนกลัวหนึ่งอย่างแกะเข็มหักกรอบไม่คุ้มกันใส่ไม่เหมือนเดิมนะเฮียเลยทำแบบว่า ไม่ต้องถอดเข็มออกนะเองแค่เอาแกะน็อตตรงกลางตรงนี้ออกแล้วค่อยๆงัดนะแกะน็อตตรงกลางนี้ออกนะแล้วค่อยๆงัดมันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็หมุนเฉียงเอาหมุนเฉียงหนีเอาเข้าใจป่ะตรงนี้ก็เกิดความเสี่ยงน้อยลง นะเป็นไงเจ๋งป่ะเกิดความเสี่ยงน้อยลงนะก็คือเฮ้ยใครใส่ไม่ตรงมั่งงัดเข็มหักมั่งหลอดเข็มหักมั่งเดือยเหล็กเข็มงอมั่งนะจบปัญหาตรงนี้ไปนะทำแบบนี้พอนะแล้วทีนี้เราก็แค่ดันมันออกมานะครับเดี๋ยวเราก็งัดมันออกมา เอาไอ้สักุไรปากแบนตัวเล็กให้หน่อย นี่เป็นแบบนี้นะแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็งัดมันออกมาได้นะฮะ เดี๋ยว มา นี่นะ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างๆด้วยเห็นป่ะนะเราเอา ซีลวดก็ได้หรือเอาอะไรก็ได้เล็กๆอ่ะงัดออกนะ มันจะเป็นฝาครอบแบบนี้นะถ้าตรงนี้เรางัดเบี้ยวแล้วเดี๋ยวเราก็ทำให้มันตรงหน่อยนะเพราะว่าใส่ไปเดี๋ยวมันจะลงเข้ากิ๊บล็อกให้มันเหมือนเดิมมันนิ่มมาก นี่เพียงเท่านี้จบเสร็จโยนทิ้งแล้วเราค่อยๆดึงแผ่นฟิล์มออกมาอันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเราไว้เฉยๆ นะเราไว้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่ง นะครับแล้วเราก็ทีนี้เราก็มาลอกแผ่นฟิล์มตรงนี้ออก นะลอกแผ่นฟิล์มตรงนี้ออก นี่แบบนี้แล้วเราก็เอาฟิล์มอะไร Lazada วัยรุ่น Lazada นะแล้วก็ใส่ลอกเขาใส่เข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราทำความสะอาดลอกก่อนนะ นี่เราก็เอาคัตเตอร์นะคัตเตอร์บางๆค่อยๆงัดมันขึ้นมาแกะฟิล์มด้านหน้าทั้งด้านหลังออกนะ ด้านฟิล์มด้านด้านและด้านหลังออกนะ แบบนี้นี่ด้านหน้าด้านหลังเอาออกหมดเลยนะแล้วทีนี้เราก็ใช้น้ำมันก๊าซ ชุบ เช็ดทำความสะอาดนะน้ำมันเบนซินน้ำมันก๊าซน้ำมันอะไรก็ได้ที่ไม่ให้พลาสติกเกิดความเสียหายนะพลาสติกไอ้เนี่ยแต่มันจะเป็นคราบกาวเหนียวเนี่ยมันจะเป็นหลายชั้นอ่ะมันจะเอาออกยากหน่อยบางรุ่นแม่งก็ออกยากเนี่ยตัวเนี้ยยังเอาออกยากเลยเพราะว่ามันทิ้งไว้นานไง เนี่ยพยายามเช็ดทำความสะอาดมันจะมีสองด้านนะ ด้านสูงกับด้านต่ำ ติดฟิล์มเนี่ยติดแค่ด้านไม่ต้องติดหมดนะด้านต่ำอ่ะก็ติดแค่มันพอดีขอบอ่ะ นะอ่ะเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะ เราทำความสะอาดแผ่นให้ใสปิ๊งนะโดยการใช้ถ้าอยากเร็วหน่อยนะใช้คัตเตอร์ค่อยๆขูดนะแล้วก็ใช้ทินเนอร์ลูบเช็ดลูบเช็ดลูบขัดนะเพราะว่าหนึ่งอย่างระยะมันหลายปีมากแล้วมันแข็งกรอบนะมันเอาออกยากมากนะใช้ทินเนอร์กับมีดคัตเตอร์เนี่ยเร็วสุดละนะค่อยๆทำกระจกไม่เป็นรอยนะแล้วทีนี้กระจกมันจะมี2ด้านนะมันมีด้านสูงกับด้านต่ำอ่ะเดี๋ยวเฮียจะทำด้านต่ำก่อนเห็นไหมขอบมันไม่เท่ากันเราปิดแค่ขอบนี้ก็พอนะ ฟิล์มมี2ด้านนะ ฟิล์มมี2ด้านด้านเหนียวก็ด้านธรรมดานะเราแกะเข้าไปเราเลือกดีๆด้านเหนียวด้านไหนนะ แล้วเราก็แปะลงไปทำความสะอาดแผ่นเสร็จแล้วนะแล้วเราก็ค่อยแปะลงไปแปะลงไปให้แม่น นะวางให้แม่น แล้วกดแปะลงไป นี่แปะลงไปแล้วเราก็รีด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  นี่เป็นแบบนี้ นี่ ตรงไหนขอบเกินตัด นี่อย่างนี้ขอบเกินเรากดตัดเลย นี่แบบนี้ไอ้เส้นมันคมอันไหนขอบเกินไหมอันนี้ยังไม่เกินอันนี้เกินไหม ไม่เกินนะ ไม่เกินหรอกพอดีแล้วนะ เราไว้ก่อนเราไว้ก่อนนะแผ่นที่สองทำความสะอาดก่อน ด้านหลังอันนี้ต้องแปะแผ่นเต็ม เป่าเพียงสะอาด ทีนี้เราก็ต้องเลือกฝั่งไหนฝั่งเหนียวเราค่อยๆดึงออกมาแตะก่อนนะ อันนี้ฝั่งลอย อีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้เราก็เลือกมาได้ละฝั่งเหนียว นะฝั่งเหนียวทีนี้เราก็เอาให้แม่น นะแต่แผ่นนี้ไอ้ร้านแม่งตัดมาไม่เท่ากันว่ะ นะ ทีนี้เราก็จับขึ้นมาก็ได้เว้ยตามองไม่เห็นละ นะแล้วเราวางให้แม่น ปึ๊บ ติดเข้าไป นะติดเข้าไป ขอบไม่เกินเห็นไหมแต่เราก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสื่อที่ไฟวิ่งเอาแปรงสีฟันมาเอาแปรงสีฟันมาขัดขัดขัดหน่อย เพื่อทำความสะอาด ตรงนี้เกินนิดนึงเดี๋ยวเรารีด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  นะ มันอาจจะไม่ชัดเหมือนของแท้ของใหม่เบิกศูนย์ สักเท่าไหร่นะถ้าแท้เบิกศูนย์อาจจะ 100% นะถ้าเราเปลี่ยนเอง อาจจะประมาณ 70% หรือ 80% แต่ถ้ามันเสียยังไงเราก็ดูไม่ได้ใช่ป่ะแต่ถ้าเราเปลี่ยนฟิล์มยังไงมันก็ดูได้ไงแต่ถ้ามันอาจจะไม่เหมือนเอ้ยมาจากแท้ศูนย์สักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงมันก็ดูได้เพราะปกติของเรามันดูไม่ได้เลย ใช่ป่ะมันพังหมดแล้วไง เนี่ยแล้วเราก็ตัดอันไหนส่วนเกินแล้วเราก็ตัด กดแน่นๆนะ แล้วก็ตัดคัตเตอร์คมๆ ตัดไปจะได้จบ จบไปเสร็จปุ๊บลอกแผ่นฟิล์มด้านกันรอยออกนะ ลอกแผ่นฟิล์มกันรอยออก นี่ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่เห็นนะ นี่เป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศหน่อยนึง เราก็ใส่เข้าไป เนื่องจากเราไล่อากาศเสร็จแล้วแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดนะ ถ้าใครมีผ้าไอ้กันรอยโทรศัพท์มือถือเช็ดหน้าฟิล์มมือถือก็ใช้ได้นะ ไล่อากาศให้ดี บางทีมันก็จะมีบ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวพอมันโดนแดดโดนอะไรมันก็อาจจะหายไปเองนะโอเคแล้วทีนี้เราก็ซ้ำใส่ซ้ำใส่เหมือนเดิมแค่นี้แหละ จบข่าวเราก็เอาแปรงสีฟันแปรงสีฟันอยู่ไหนวะ นี่นะ นี่ลูบๆขัดมันหน่อย แล้วเราก็วางเข้าไป แค่นี้แหละ เห็นปะ วางเข้าไปแล้วเราก็เอาตัวล็อก ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ให้มันล็อกอยู่นะเราต้องดูด้วยกิ๊บล็อกตรงนี้มันลงไหม กิ๊บล็อกซ้ายขวาลงไหมตรงกลางลงไหมนะ พอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็ดึงขึ้นมาบิดเลย บิดตามกับรอยเก่าของเขา นี่ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว นะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วอ่ะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูเลยว่ามันเจ๋งแค่ไหนวะอะไร Lazada เนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะเพราะว่าถ้าเฮียจะประกอบมันก็คงไม่ใช่นะเพราะว่าประกอบแล้วผู้เองประกอบเป็นอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเฮียจะต้องรีบถ่ายให้ดูนะทีนี้มันจะให้เหมือน 100% เหมือนทางออกศูนย์มาเลยมันก็คงไม่ใช่นะแต่มันก็มองได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมองข้างหลังมันก็อาจจะโหลๆบงๆหน่อยนะเพราะเราไม่ได้มีแผ่นปิดมานะครับเพราะมันมีมาแค่นี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะเฮียจะเปิดนะ แต่แน่ๆแบบนี้เห็นไหม แต่โทษทีน้ำมันหมดนะน้ำมันหมดโทษทีอ่ะเข้าไปใกล้ๆหน่อยซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยเห็นนะ ดูได้ชัดเป๊ะนะครับชัดเป๊ะนะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับกับ เกจวัดน้ำมัน Lazada เนาะนะฮะว่าเฮ้ยการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยังไงสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับประมาณนี้นะครับแผ่นหนึ่งก็ราคาหลักร้อยเนาะราคาหลักร้อยเนาะก็อย่างนี้เราเปลี่ยนกันเองก็งบประหยัดนะวันนี้เฮียก็มาทำให้ดูอ่ะปิดให้ดีนะว่าเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะสำหรับใครอยาก ทำเปลี่ยนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว S หัวเถิกจะเป็น S หน้าแหลมหรือจะเป็นบังลมหัวฉีดบังลม คาบูได้หมดนะตัวเดียวกันหมดแผ่นฟิล์มเหมือนกันหมดนะจะเป็นแบบนี้นะครับผมกับการเปลี่ยนเกจน้ำมันนะครับตัวไฟฟ้าเนาะนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากเข้าไปส่องใน Facebook ด้วยนะครับสวัสดีครับผม